ก็เป็นวันที่2ของเดือนสิงหาคม สำหรับวันนี้ก็คงจะพูดให้รำคาญนิดหน่อยดีไหม เพราะว่า ถ้าจะเอาพระสูตรเข้ามาแทรกคงจะไม่มีเวลา ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันมีญาติโยมพุทธบริษัทถามเรื่องกรรมฐาน ก็วันนี้ก็ขอพูดตั้งแต่ต้น ในด้านสมถภาวนา คือการเจริญกรรมฐานก็หมายถึงการทำสมาธิ สมาธินี่ก็มีหลายขั้น ขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ แปลว่าสมาธิเล็กน้อย ขั้นที่สองอุปจารสมาธิ คือสมาธิเฉียดฌาน ขั้นที่สามอัปปนาวสมาธิ สมาธิขั้นฌานขึ้นไป แต่ขั้นฌานนี่ก็มีฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปฌาน แล้วก็รูปฌานมีสี่รวมทั้งหมดทั้งรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เป็นแปด แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอพูดเบื้องต้น เบื้องต้นมีความสำคัญ คำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจ คำว่าสมาธิจริงๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ตถาคตนำมาสอนไม่ได้นำอย่างอื่นมาสอนทุกอย่างมีในโลกแล้ว แต่ก็นำมารวมสอนให้เพื่อให้เกิดด้านกุศลเท่านั้นเอง แต่ความจริงสมาธิทุกคนมีอยู่แล้ว ก็คำสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ตั้งใจรับทานอาหารตั้งใจทำงานตั้งใจพูดตั้งใจทำอย่างใดหนึ่งก็ตามเป็นสมาธิทั้งหมด แต่ว่าสมาธินั้นๆไม่อยู่ในด้านของกุศล ถ้าเป็นในด้านของอกุศลเขาเรียกว่ามิจฉาสมาธิ ถ้าทำมาในด้านกุศลเรียกสัมมาสมาธิ นี่คำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะรำคาญ ในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อย คำว่าสมาธิเล็กน้อยนี่มีการทรงตัวไม่ได้แน่นอนนัก การฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมด ให้ใช้อานาปานุสติก่อน คำว่าอานาปานุสติก็คือลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกให้รู้ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบ ถ้าขณะใดที่จิตของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ยังรู้ลมหายใจเข้ายังรู้ลมหายใจออก เวลานั้นไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชื่อจิตเป็นสมาธินานาปานุสติ นี่การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิ มันทรงไม่ได้นาน อย่างเราต้องการจะรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หรือว่าภาวนาร่วม มันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียวนาทีหนึ่งบ้าง2 นาทีบ้าง3 นาทีเป็นอย่างมาก อารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น คิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากลมหายใจเข้าออกเผลอไป เมื่อเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่ ตั้งต้นใหม่ก็ไม่ได้นานนักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้เรียกว่าคณิกาสมาธิ นี่ถ้าว่ากันถึงอานิสงส์ ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททำสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้ คือลมรู้ลมหายใจเขาออกได้บ้างไม่นานนัก รู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนัก แต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชิน แต่ก็ทรงไม่ได้นาน อย่าถ้าจะถามว่าจะมีในสงฆ์ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ปริชาติ ไปไหนมา ที่นี่น่าคุยไปวัดธาตุทอง ถามว่าตายแล้วไปไหนแต่บอกอารมณ์ของคณิกะสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ คืออาจจะเป็นเทวดาขั้นภูมิเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่ แต่รวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณิกะสมาธิ อย่างกับเรารู้ลมหายใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนาด้วย คำภาวนาที่ใช้กันจนชินและนิยมในการใช้ก็คือพุทโธ แต่ว่าในที่นี้ไม่บังคับลมการภาวนาในญาติโยมนะ ใครภาวนาอย่างไหนคล่องใช้ได้หมด แต่ว่าถ้าเขาฝึกใหม่ๆในตอนแรกๆเขาใช้คำว่าพุทโธ คำว่าพุทโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ำเป็นกรรมฐานที่สูงมาก พระพุทโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้ากำลังใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทรงกำลังใจชินในพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าเวลาให้ใจเข้าออกนี่ต้องทำแบบสบายๆนะ อย่าบังคับลมให้ใจ แต่บางทีลมให้ใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูก เรื่องลมหายใจที่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย ร่างกายเขาพอใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบาหรือหนักก็ตามปล่อย แต่เอาจิตเข้าไปรับทราบ ถ้าท่านชำนาญอานาปานสติแค่เล็กน้อยและพุทโธด้วย อย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตาย กำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อย ทุกคนไม่ได้ทำบาปมามากแสนมากเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม คำว่าอนันตริยกรรมนี่เป็นบาปหนักเช่นทำพระเจ้าให้ห่อพระโลหิตทำสงฆ์ให้แตกกันฆ่าพระอรหันต์ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำสังฆเภทคือทำสงฆ์ให้แตกกันนี้ต้น ถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ <coughs> ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้ เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใจยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างแต่มีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลา หรือว่าภาวนาว่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรก แต่ก็คุ้มกันแค่ชาติเดียวนะ ชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงเหมือนกัน ตัวอย่างที่นี่เป็นว่าพวกเราญาติโยมพุทธบริษัทนี่ถ้าภาวนาว่าพุทโธก็ดี ถ้าเห็นพระพุทธรูปก็ตามทุกคนมีความเคารพ <coughs> สำหรับคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพมาก่อน แล้วก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพด้วยต้องการให้ท่านช่วยให้พ้นจากความทุกข์คือป่วยไข้ไม่สบาย เพราะว่าป่วยหนัก ใครๆก็รักษาไม่ได้แต่พ่อแม่ก็ไม่หาหมอรักษาทรัพย์สินมีก็เป็นลูกมหาเศรษฐี ทรัพย์สินที่มีพ่อแม่ก็เสียดายทรัพย์ ไม่กล้าซื้อยาจากตลาดเพื่อเกรงว่าจะแพง <coughs> ไม่กล้าหาหมอเกรงจะสิ้นเงินมาก ก็เก็บยามารักษาลูกลูกเห็นว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินก็ดีไม่เป็นที่พึ่งของตน แต่กูลนี้เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา ทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยไปเมืองนั้นเดินผ่านหน้าบ้านเขาเขาก็ไม่เคยยกมือไหว้ แต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงๆมาทุกขเวทนามาก เขาก็นึกว่าคนเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมนั้นใจดี เมตตาไม่ว่าใครเวลานี้เราป่วยหนักขอให้พระสมณะโคดมมาช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์คือให้หายจากโรค เวลานั้นเขานึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพ แต่เขาก็มาเอิญตายไปเวลานั้นพอดี เพราะสัญการการตายเวลานั้นที่นึกถึงพระเจ้าอยู่แม้แต่บุญน้อยนิดเดียว ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร มีต่างหูเกลี้ยงคำว่าต่างหูเกลี้ยงเป็นทองคำล้วนไม่มีเครื่องประดับ <coughs> มีนามว่ามัตตกุณลีเทพบุตร ก็มันพูดมาถึงตอนนี้ก็ขอพูดต่ออีกหน่อย ต่อหน่อยได้ไหม ฟังมามากเลยนะ ลืมยัง ก็เป็นนั้นว่าขอต่ออีกหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อเขามีลูกคนเดียว แล้วก็ลูกตายไปก็นึกอยากจะให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ ถึงเวลาตอนเช้า ตื่นใหม่ๆล้างหน้าเสร็จก่อนบริโภคอาหาร ก็ไปยืนที่ปากหลุมศพที่ฝังลูก ไปพรรณนาขอให้ลูกกลับมาตามเดิม สำหรับมัตตกุณลีเทพบุตรท่านเป็นลูกชายอยู่ที่บนวิมาน ก็พิจารณาตัวเองว่าเราเกิดเป็นเทวดามีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีต่างหูเกลี้ยงเป็นทองเกลี้ยงเพราะอาศัยบุญอะไร ก็ทราบว่าตนเองนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เคยมีความเคารพมาก่อนไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงอยากให้ท่านมาช่วยหายจากป่วยไข้ไม่สบาย เพราะอาศัยเพียงเท่านี้เป็นบุญเป็นเหตุให้เกิดเป็นเทวดาได้ ก็มองมาดูเมืองมนุษย์เห็นพ่อไปยืนร้องไห้อยู่ที่ปากหลุม เธอก็มีความรู้สึกว่าพ่อของเรา เมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐี เราป่วยไข้ไม่สบายยาก็ไม่กล้าซื้อจากตลาดหมอก็ไม่กล้าหามารักษาเกรงว่าทรัพย์สินจะหมด เวลานี้เมื่อเราตายก็มาทวงคนคลังให้เรากลับต้องไปทรมานพ่อ เธอจึงแปลงกายคล้ายๆกับคนเดิมลงมาใกล้ๆ เธอก็ยืนร้องไห้บ้างพ่อร้องไห้เธอก็ร้องไห้ แต่ท่านผู้เฒ่าเห็นคนชายหนุ่มร้องไห้ก็สงสัยว่าเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตาย แต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ถึงใครก็เข้าไปถามว่าโพปริสะบุดูกรบุรุษผู้เจริญ เธอร้องไห้เพราะเรื่องอะไร เธอก็ถามท่านผู้เฒ่าว่าท่านร้องไห้เพราะอะไรท่านผู้เฒ่าท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าร้องไห้ถึงลูก ลูกที่ตายไปอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ เธอคนนั้นก็ตอบว่า <coughs> ผมมีรถทองคำอยู่หนึ่งคัน <coughs> สวยงามมากยังหาล้อไม่ได้อยากจะได้ล้อ ท่านมหาเศรษฐีก็คิดว่าชายคนนี้รูปร่างคล้ายๆลูกของเรา ถ้าเราได้ไว้เป็นลูกบุญธรรมจะทำให้เราใจสบายใจมาก จึงถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคำ หรือล้อแก้วมณีจะหาให้ พระเจ้าคุณบัณฑิเทพบุตรก็บอกนึกในใจว่าพ่อของเราเมื่อเราอยู่ แม้แต่ยาก็ไม่กล้าซื้อกลัวเสียเงินนี่เห็นเราแปลงกายคล้ายๆลูกคนเก่ากลับเสียสละแม้แต่ล้อทองคำและล้อแก้วมณี เธอจึงแกล้งพ่อบอกว่าที่ผมต้องการไม่ต้องการอย่างนั้นครับเพราะรถผมมันสวยมาก ผมอยากจะได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อข้างละล้อ ที่แต่พราหมณ์ฟังแล้วก็ตกก็โกรธ คิดว่าก็บอกว่าใครมีใครบ้างที่ต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ ไอ้คนที่ต้องการอย่างนี้ก็มีคนประเภทเดียวคือคนบ้า ชายหนุ่มแปลงมาก็บอกว่าผมต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถ เป็นสิ่งที่ผมมองเห็น แต่ว่าคุณลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหม แต่พราหมณ์ก็บอกฉันไม่เห็น เธอก็ถามว่าคนที่ต้องการสิ่งที่มองเห็นกับคนที่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นใครมันบ้ามากกว่ากันใช่ไหม จบยังไม่จบขอเล่ารัดๆเวลามีน้อยว่าจะไม่มีประสูติแล้วนะมาเข้าจนได้นะ ก็เป็นนั้นว่าในที่สุดเธอก็ประกาศตัวว่าตัวเองนะคือมัตตกุณลีเทพบุตรที่เป็นลูกชาย เวลานี้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ท่านพ่อก็ถามว่าเธอไปเกิดได้เพราะบุญอะไร เธอก็ตอบว่าอาศัยพระสมณะโคดมนึกถึงพระพุทธเจ้าคือพระสมณะโคดม ก่อนจะตาย พ่อก็บอกว่าเธอไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ทำไมจึงจะมีบุญเธอก็ยืนยันว่าแค่นึกถึงว่าต้องการรักษาโรคก็เป็นเทวดาได้ จึงแนะนำพ่อบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้ต้นไปเหละลัทธิเดิม กลับไปนิยมนับถือพระพุทธเจ้าคือพระสมณะโคดมกับพระสาวก จงสมาทานศีลจงฟังเทศน์จงใส่บาตร ในที่สุดเธอก็ลากลับไปเป็นเทวดาแล้วก็ลากลับไป พ่อกลับมาบ้านก็สั่งแม่บ้านมาทำกับข้าวมากๆหุงข้าวมากๆวันนี้จะเลี้ยงพระสมณะโคดมพระสาวก ในที่สุดพราหมณ์ก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่การไปเฝ้าพระเจ้าคำว่าศัพท์คำว่าเฝ้านี่สุภาพมากเกินไป ถือว่าเขาไปหาพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเวลานั้นคนก็มีสองพวก พวกเดิมของเขาที่ไม่นับถือพระพุทธเจ้าอยู่ก็มีความรู้สึกว่า วันนี้เราดูพราหมณ์คนนี้ไปย่ำยีพระสมณะโคดม อีกพวกหนึ่งที่นับถือพระพุทธเจ้าก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะไปดูพระสมณะโคดมคือพระพุทธเจ้า แสดงธรรมทรมานพราหมณ์คนนี้ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นว่าคนที่ไปดูไปตามพราหมณ์นั้นก็เป็นคนสองพวกด้วยกัน พอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ถามว่าพระสมณะโคดมเขา เวลานั้นถ้าเรียกชื่อกันนะแสดงการไม่เคารพนะ <coughs> ถามว่าพระสมณะโคดม คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่าน คนที่ไม่เคยฟังเทศจากท่าน คนที่ไม่เคยใส่บาตรให้ท่าน แต่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหม <coughs> พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ตถาคต <coughs> คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศน์ แต่ว่านึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับหมื่นนับเป็นโกดโกด แล้วท่านก็บอกว่าเมื่อตอนเช้านี่พราหมณ์ไปพบมาแล้วใช่ไหม ในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงนึกถึงมัตตกุณลีเทพบุตร ว่าขอให้มัตตกุณลีเทพบุตรจงมาพร้อมวิมานเรียกนะไม่ใช่นึกเรียกเอาเฉยๆเรียกให้คนอื่นได้ยิน ว่าเวลานี้มัตตกุณลีเทพบุตรอยู่ชั้นดาวดึงส์ จงมาที่นี่พร้อมด้วยวิมาน ก็ปรากฏว่าเวลานั้นมัตตกุณลีเทพบุตรวิมานของมัตตกุณลีเทพบุตรก็ลอยมาท่านนั่งอยู่ข้างบน พอเข้ามาใกล้องค์สมเด็จพระทศพล มัตตกุณลีเทพบุตรก็ลงจากวิมานมาไหว้พระพุทธเจ้า เมื่อกราบแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเทศเมื่อเทศจบ ปรากฏมัตตกุณลีเทพบุตรเป็นพระโสดาบัน พราหมณ์พ่อก็เป็นพระโสดาบันคนที่ไปยืนฟังทั้งสองฝ่ายก็เป็นพระโสดาบันเป็นมาก ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าแม้แต่ญาติโยมพุทธบริษัทเจริญกรรมฐานขั้นคณิกะสมาธิ แม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่าทุกคนก่อนที่จะภาวนาก่อนจะรู้ลมหายใจเขาออก ทุกคนก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว อย่างมัตตกุณลีเทพบุตรนี่เขาไม่เคยเคารพมาก่อนแต่หลังจากนั้นทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาตั้งใจรู้ลมหายใจเขาออก ถ้าบังเอิญเวลาจะตายท่านนึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวก่อนน่าจะตายไม่ใช่ใกล้ตายเลยทีเดียวนะ นั่นก็หมายความว่าขณะที่ป่วยใหม่ๆ ซึ่งเกิดไม่ไว้วางใจตัวเองก็ตามแต่ว่าการชินกับการภาวนาก็ตาม นึกถึงคำว่าพุทโธและลมหายใจเขาออก ด้วยความเคารพด้วยความจริงใจ ถ้าทำอย่างนี้เวลาตายเวลาคราวนั้นของญาติโยมพุทธบริษัทจะไม่ไปนรก นี่ก็ถือว่าเป็นผลของคณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย อย่างมัตตกุณลีเทพบุตรเนี่ยเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวแล้วไม่จะมีความเคารพ แต่เขาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เราก็เช่นเดียวกัน เรียกรวมความสมาธิในตอนต้นเรียกคณิกะสมาธิแม้ว่าจะทำได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจ ก็มีหลายท่านบอกว่าจิตมันสงบไม่พอท้อใจเหลือเกินความจริงไม่น่าจะท้อ เพราะว่าการเจริญกรรมฐานเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิ คำว่าอุปจารสมาธินี่แปลว่าสมาธิเฉียดฌาน ใกล้ๆฌานแต่ยังไม่ถึงฌาน แต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติ ปีติคือความอิ่มใจ เวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแล้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่หน่าย พอใจในการเจริญภาวนาอย่างนี้เรียกว่าปีติหรืออุปจารสมาธิ พอเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ ก็มีขั้นอาการของปีติมี5อย่างวันนี้ญาติโยมถาม เอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจ อาการของปีติมี5อย่างคือ1ขนพองสยองเกล้า เวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสู้ซ่าซ่าลุกขนลุกมากบ้างน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่ง อาการที่สองน้ำตาไหล ภาวนาไปแล้วดีใจแล้วก็ตามขณะที่เจริญกรรมฐานทั้งกองนี้แล้ว บางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ำตาก็ไหล และบางขณะที่ทำไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ำตาก็ไหล ที่บางวันนี้มีคำถามถามว่าร้องพัญญาร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ น้ำตาไหลเพราะอาการของปีติ ในอาการที่สามร่างกายโยกโคลงโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังแต่จิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะ และอาการที่สี่ปีติที่สี่มีอาการเต้นเหมือนปลุกพระแล้วบางทีตัวลอยหัวอากาศ อาการที่ห้ามีจิตซาบซ่านรู้สึกสู้ซ่ากายเบา อันดับแรกจะรู้สึกว่าหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น แล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในที่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกาย ไม่รู้สึกว่ามีตัวแต่รู้สึกมีหัวแต่หัวมันใหญ่แต่ใจสบายที่สุดอันนี้เป็นอาการของปีติที่ห้า รวมความอาการทั้งห้าอย่างคือหนึ่งขนลุกสู้ซ่า สองน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโคลงสี่ตัวลอยบนอากาศและเต้นปับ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 ก็ตามห้ามีอาการซาบซ่านทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น ขอให้ปล่อยไปเป็นเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจ อาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมาก เวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌาน มันเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะ บางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปแต่จิตสงบ มีอาการนิ่งมีจิตสงบดีตอนนี้สงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องต้นเข้าถึงฌาน ตอนนี้จิตจะเข้าถึงฌานไม่เข้าถึงฌานให้สังเกตตามนี้ถ้าเป็นฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌาน สังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีอารมณ์เป็นสุข แต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาติโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่าง เสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงสุนัขเห่าเสียงอะไรทั้งหมดดีหมด ได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌาน ถ้าหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเข้าออกยังมียังรู้อยู่ ยังมีการภาวนาสมมติถ้าเราภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ ยังควบคู่กับลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเข้าออกจะรู้สึกว่าจะเบากว่าปกตินิดหน่อย ต่อไปถ้ากำลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้ว่ากันถึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยมจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะ ตามหลักวิชาเนี่ยฌานที่หนึ่งมีองค์ห้า คือหนึ่งวิตกสองวิจาร สามปีติสี่สุขห้าเอกคตา เป็นบาลีหมด รู้เรื่องไหม คนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึก นึกสองวิจารคไตรตรอง สามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมาก ห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง คือนั่นหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อน จิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่น แม้จะมีเสียงมารบกวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียง จะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่หนึ่ง พอถึงอาการของฌานที่สอง ฌานที่สองนั่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกคตาวิตกวิจารหายไป คำว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจอาตมาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้ว แล้วก็เป็นนักเทศน์ด้วยไม่ได้เรื่อง ก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติ ตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเอง คืออารมณ์ละเอียดขึ้นลมให้ใจเบาลง คำว่าตัดวิตกตัดวิจารหมายว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนา ตัวรู้ว่าภาวนาถูกหรือผิดตัวนี้หายไปเลย รวมความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คำภาวนาหายไป ไม่มีคำภาวนา ในการเริ่มต้นเราภาวนาจริง จิตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของฌานที่หนึ่งและต่ำลงมานี่ภาวนา พอเริ่มถึงฌานที่สองปั๊บจิตละเอียดขึ้นภาวนาหาย จิตสงบเฉยแต่มีอารมณ์สูงกว่าอิ่มอิ่มเอิบกว่า มีความแนบสนิทกว่าดีกว่าฌานที่หนึ่งมาก ถ้าถึงฌานที่สองใหม่ๆ พอสักว่าเดี๋ยวหนึ่งฌานที่สองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงฌานที่หนึ่งคราวนี้ตกใจนึกเอ๊ะนี่กูหลับไปได้ไงวะได้ลืมบาว่ายุ่งหมดภาวนาว่าพุทโธภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไอ้นั่นอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานที่สอง มีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตทรงตัวดี พอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองนะเราไม่ต้องช่วยตัดนะเราช่วยตัดไม่ได้ พอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปแล้วได้สุขกับเอกคตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไป แต่ก็มีจิตทรงตัวมาก ถ้าจะสังเกตทางด้านของประสาท ร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็ตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกร็งจัดแต่ความจริงมันไม่เกร็ง นั่นคืออารมณ์เกร็ง สมาธิจะมีการทรงตัวมาก ร่างกายเหมือนไข่มัดไว้แน่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่กำลังใจทางหูยินเสียงน้อยลงเบาลง จิตเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้เป็นอาการของฌานที่สาม พออาการของฌานที่สี่ฌานที่สี่ก็ตัดสุขทิ้งไป เหลือเอกคตาเอกคตาคืออารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียว เพิ่มอุเบกขาเข้ามา อาการของฌานที่สี่ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงอาจารย์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นนะ เวลามันน้อย ก็อาการของอาจารย์ของฌานที่สี่เขาพูดสองขั้นตามอันดับของฌาน ถ้าอาการของฌานที่สี่อย่างหยาบเข้าถึง เวลานั้นจะไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้าออก เพราะลมหายใจเขาออกได้ละเอียดมาก เกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงน้อยๆขยายเสียงในขนาดขยายเสียงตั้งไกลๆดังจะจัด จะได้ยินเสียงขยายเสียงแว่วๆนี่เป็นฌานที่สี่อย่างหยาบแว่วนิดเดียว ถ้าถึงขั้นฌานที่สี่ละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลย และก็ไม่รู้ลมหายใจเขาออกมี เหมือนกับเราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจ ถ้าจะถามว่าอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายนะวิ่งลับแม้ เมื่อสมัยฉันฝึกใหม่ๆมีพระเพื่อนกันองค์ไปปฏิบัติในโบสถ์พอถึงขั้นนี้ท่านก็วิ่งปื๊ดยันกุฏิพระปานเลย บอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับ พอตอนเช้าหลวงพ่อปานออกมาเวลาฉันข้าวเสร็จบอกแม่น่าเสียดายมันกลัวดี ไอ้คนกลัวดีที่หายาก นี่ขอญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจอาการของฌานของสมาธิไว้วันนี้ก็พูดแค่สมาธิก็พอนะเหลือเวลา3 นาที ขอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อยทำได้ประเดี๋ยวเดียวก็เคลื่อน รู้ลมหายใจเข้าออกนิดหน่อยภาวนาว่าพุทโธนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายไป ที่เรื่องอื่นเข้ามาแทรก รู้ตัวจิตเคลื่อนไปก็เริ่มต้นมันใหม่ อย่างนี้มีอานิสงส์เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ยังมัตตกุณรีเทพบุตรนะ และรายการในสองถ้าเข้าถึงอุปจารสมาธิคือมีจิตอิ่มเอิบ ผ่านปีติปีตินั้นไม่ได้ผ่านทั้งห้าอย่างนะ บางคนก็ผ่านทั้งสองสามอย่างบางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ผ่านเลย แต่ว่ามีจิตใจชุ่มชื่นอาการจะไม่ผ่านแต่มีจิตใจชุ่มชื่น มีจิตทรงตัวนานกว่าคณิกะสมาธิ อาจจะใช้เวลาสัก3 นาที4 นาที5 นาทีก็ได้ แต่ก็ไม่แน่นักแต่จิตใจสบายมากมีจิตทรงตัวมาก ถ้าจิตใจเข้าถึงอุปจารสมาธิอย่างนี้ท่านบอกว่าจะเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนใน6 ชั้นให้เลือกเอาตามชอบใจ สำหรับอาการของปีติ5อย่างก็จงอย่าลืม1ขนลุกขนพองสยองเกล้า2น้ำตาไหล3ร่างกายโยกโคลง4เต้นเหมือนปลุกพระหรือตอนตัวลอยบนอากาศ5มีอาการซาบซ่าน ถ้าอาการ5อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนอย่าสนใจกับอาการ ปล่อยมันมันจะเต้นมันจะขนเราพองสยองเกล้ายังไงก็ช่างมันน้ำตาจะไหลก็ช่างมัน เราถือว่าเราคุมที่ใจใจเป็นสุขก็แล้วกัน ถ้าหากว่าสมาธิก้าวเลยไปอาการนั้นมันก็จะหยุดเอง ต่อไปก็ให้สังเกตอารมณ์ของฌานถ้าฌานที่หนึ่ง หูจะไม่รำคาญในเสียง ถ้าฌานที่สองจิตใจจะมีอาการชุ่มชื่น แต่ว่าตัด จะไม่มีการภาวนา ตั้งแต่ฌานที่สองไปภาวนาหายเองนะไม่ใช่เราเลิกเองถ้าเราเลิกแทนตัวเขาไม่ได้นะต้องหายเอง ถ้าฌานที่สามความชุ่มชื่นเอิบอิ่มจะหายไปมีการเครียด ทรงตัวมากสมาธิเรียกว่าตึงเป้ง เสียงเรียกว่าดิ่งแล้วก็ไม่ทราบราชาได้ใช้ได้ศัพท์ แล้วหูจะได้ยินเสียงที่ดังๆยินเสียงน้อยลงมีการไม่เคลื่อนไหวจิตทรงตัวมาก ถ้าเป็นอาการของฌานที่สี่ จะไม่รู้สึกว่าเราหายใจความจริงลมหายใจมีตามปกติแต่ประสาทกับจิตแยกกันเด็ดขาด ฉะนั้นการเคลื่อนไหวการเหาะก็ดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็ตาม อันนี้ต้องเข้าถึงฌานที่สี่ ถ้าจิตไม่ถึงฌานที่สี่แล้วก็ จิตไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้เวลาหมดแล้วญาติโยม ตอนนี้ไปขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน